สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
อยู่กับคุณธีพานววัฒนทรัพย์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Future ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปริชาติคุณวิชยุทธค่ะ
ค่ะ
คุณธีพาครับ เมื่อวานมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณพวัน คุณพวันบอกว่าให้ซื้อได้เลยทยอยซื้อเนี่ย
อืม
1,720 แต่ไม่ต้องหมดพอร์ตทยอยซื้อไล่มา 1,720 1,700 แล้วก็
อืม
1,680 เมื่อวานนี้ปิด 1,680 พอดีเลยนะครับใครที่รอซื้อไว้ออกมาได้กันมาเยอะทีเดียว
อืม
วันนี้ทำยังไง rebound มาแล้วต้องขายไหมครับ
ค่ะ ก็อาจจะมีการทยอยขายบางส่วนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เองนะคะ ก็เมื่อคืนนี้มีการราคาทองคำเองก็ปรับร่วงลงไปถือว่าทะลุแนวรับสำคัญทีเดียวนะคะก็
ครับ
ร่วงลงไปจนถึงระดับจนถึงโลสุดที่ระดับ 1,666 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ก็เกิดจากความกังวลของนักลงทุนเองนะคะ ก็จากสถานการณ์ของทางยุโรปเอง แล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาเองนะคะทำให้ก็เทขายสินทรัพย์อย่างทองคำเองหันมาถือเงินสดเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้เองเราก็มองว่าโอกาสในการที่ราคาทองคำจะดีดตัวกลับสูงขึ้น ก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ เราน่าจะได้เห็นการ rebound กลับของราคาทองคำสูงขึ้นมากกว่า ดังนั้นเราก็แนะนำนักลงทุนว่าจังหวะช่วงนี้เป็นจังหวะในการช้อนซื้อทองคำมากกว่า ถ้าเกิดว่านักลงทุนที่สามารถใจเย็นได้แนะนำว่าให้ถือทองคำไว้มากกว่า แล้วก็แนะนำว่าช่วงนี้เป็นจังหวะในการทยอยสะสมทองคำแล้วก็ใจเย็นถือทองคำไว้น่าจะเหมาะกว่าค่ะ
อืมค่ะ แล้วอย่างนี้กรอบนี่ให้ไว้ประมาณเท่าไหร่นะคะสำหรับรอบถัดไปนี้
สำหรับรอบถัดไปนะคะ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่ใจเย็นแล้วก็ถือทองคำได้นะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางนี่เราแนะนำว่าจังหวะที่ถือได้อย่างน้อยระดับที่เอาเป็นว่าถ้าใกล้ๆหน่อยที่รอขายระดับต่อไปก็แถวๆประมาณ
ค่ะ
1,720 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาวก็อาจจะไปรอขายรอบต่อไป ก็แถวๆประมาณ 1,760 เหรียญจนถึง 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นรอบกลางกับรอบใหญ่ต่อไปได้
อืม
แต่ว่ารอบสั้นๆช่วงนี้ก็แนะนำว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะดีในการเริ่มทยอยสะสมได้แล้วค่ะ
อืมค่ะ มันจะมีย่อลงไปกว่านี้อีกไหมคะเนี่ย
ครับผม
ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ก็อย่างตอนนี้เองก็ต้องดูว่าจะสามารถยืนเหนือระดับ 1,690 เหรียญได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือ
อืม
1,690 เหรียญได้ โอกาสที่จะลงไปเทสแถวๆประมาณ 1,660 เหรียญก็ยังมีอยู่ แต่ว่าคือภาพใหญ่เราก็ยังมองว่าโอกาสในการดีดตัวกลับขึ้นไปยังค่อนข้างสูงอยู่
อืม
คือ
ค่ะ
ช่วงสั้นราคาทองคำในช่วงนี้อาจจะโดนแรงเทขายออกมาค่อนข้างมากกว่านะคะ คุณปริชาติเพราะว่าเป็นในเรื่องของความกังวล
ค่ะ
แต่ว่าในระยะสั้นก็คือนักลงทุนเองอาจจะเทขายทองคำแล้วก็หันมาถือเงินสด
อืม
แต่ว่าภาพใหญ่พอสักพักหนึ่งทองคำเองก็จะถูกกลับมามองในลักษณะของ safe haven
ค่ะ
ในตัวของทองคำเอง พอถูกกลับมามองในลักษณะของ safe haven เองก็จะดีดกลับก็จะแยก ถูกแยกออกมาจากสินทรัพย์อย่างพวก อย่างตอนนี้เองถ้ายูโรลงทองคำเองก็จะดีดตัว ราคาก็จะปรับตัวลงตามกับตัวค่าเงินยูโรสังเกตนะคะทุกครั้งถ้าในช่วงต้นเวลาที่ยูโรลงราคาทองคำเองก็จะปรับตัวลดลงแต่พอสักพักหนึ่งผ่านไปได้ไม่กี่วันพอค่าเงินยูโรยังลงต่อเนื่องราคาทองคำสักพักหนึ่งก็จะเริ่มดีดตัวแยกออกมาละคราวนี้ก็ยูโร
ครับ
อืม
ยังลงต่อเนื่องอยู่แต่ราคาทองคำก็จะดีดตัวสูงขึ้นจะเป็นแบบนี้ภาพจะเป็นแบบนี้เสมอค่ะ
ครับผม
อืม
ครับผมปกติพอมีข่าวร้ายเราก็รู้สึกว่าทองมันน่าจะขึ้นนะครับแต่ว่ารอบนี้พอมีข่าวร้ายแล้วทองลงนักลงทุนก็เริ่มหวั่นใจว่าเอ๊ะหรือว่าเขา
ค่ะ
อืม
จะไม่ตามกันแล้วหรือว่าจะจบรอบทองคำแล้ว
จะไม่ใช่จะไม่ใช่ safe haven แล้วหรือเปล่าอืม
จบรอบแล้วหรือเปล่ายืนยันจาก YLG ตรงนี้ว่าข่าวร้ายที่มีอยู่รอบๆตัวยังจะหนุนทองคำได้ในระยะกลางต่อไปใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะคือในช่วงต้นในช่วงทุกครั้งถ้าสังเกตดีๆนะคะ
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยราคาทองคำในช่วงเริ่มต้นทุกครั้งที่มีข่าวร้ายราคาทองคำจะลงก่อน
ครับ
ในช่วงเริ่มต้น
อืม ค่ะ
ในช่วงเริ่มต้นเลยแต่พอในระยะกลางกับระยะยาวราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นจะเข้ามา จะกลับเข้ามาในสถานะของ safe haven
ก็จะหยิบข่าวร้ายเดิมนั้นขึ้นมาเป็นปัจจัยบวกให้ทองคำอยู่ดี
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณศรีภาครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อฟังดูแล้ว
ก็เข้ามาชี้โอกาสให้เรา
ค่ะก็พูดง่ายๆว่าในแง่ของทองคำจริงๆยังเป็น safe haven อยู่แต่ว่าช่วงแรกของปัจจัยร้ายเนี่ยก็จะทำไปกดดันให้ราคาทองคำมันลงไปแค่แป๊บเดียวเอง
คือมันจะตามยูโรก่อนตามค่าเงินยูโรก่อนในช่วงแรกแล้วเดี๋ยวจะกลับมา
เดี๋ยวก็จะขึ้นมาอืม คือตกใจก่อน อืม
ตามปัจจัยพื้นฐานที่ความเสี่ยงมากๆอยู่ดี
ค่ะ มันต้องเป็นจริงๆของมันอ่ะอืม
วันนี้บอกว่าจุดนี้เป็นต้นไปทยอยซื้อได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีเงินลงทุนนะครับแล้วก็เอากลับขึ้นไปขายได้
อืม ค่ะ อืม
1,720 1,760 แล้วก็
ค่ะ
1,800 ไฮเดิมรอบสั้นนี้ยังมีโอกาสได้เห็นอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ใน พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันต่อนะครับในช่วงของปรับกลยุทธ์ทางด้านเทคนิคครับ
ค่ะ
อยู่กับคุณวิวัฒน์เตชะพูลผลจากทิสโก้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สายหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ดิฉันมาอาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
มีเสียงขึ้นมาเมื่อกี้ผมตกใจ คุณไพชาติหลอกอะไรผมหรือเปล่า
เปล่าดิฉันนั่งอยู่เฉยๆค่ะ